สวัสดีครับสมาชิก เอ็น ซี Cable ที วี นะครับพบกันเป็นประจำกับข่าวท้องถิ่นนะฮะประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับพบกับผมปรเมศเหมังและทีมงานเช่นเคยนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับจังหวัดหนองคายจัดโครงการดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอครับพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับณอำเภอศรีเชียงใหม่ออกให้บริการแก่เกษตรกรนะครับในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตการเกษตรได้อย่างรวดเร็วครบวงจรครับ วันนี้นะครับที่หอประชุมอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับขององค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอนะครับพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพร้อมเป็นประธานกล่าวคำถวายพระพรนะครับแล้วก็มอบใบเกียรติบัตรให้กับเกษตรกรดีเด่นนะฮะมอบโฉนดที่ดินทำกินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับมอบรางวัลประกวดหนูน้อยสุขภาพดีนะฮะแล้วก็มอบถุงปัจจัยการผลิตผู้แทนชุมชนโดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นกลุ่มเกษตรกรผู้นำท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในอำเภอศรีเชียงใหม่ให้การต้อนรับครับ สำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารนะครับจัดขึ้นนะครับเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรนะครับซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรนะครับให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครับ และในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้นะครับจังหวัดหนองคายได้กำหนดจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับโดยได้จัดกิจกรรมให้บริการแก่เกษตรกรในรูปแบบคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ครับจากหน่วยงานราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้บริการคำแนะนำปรึกษาและตรวจวิเคราะห์ทางการเกษตรนะครับจัดกิจกรรมสนับสนุนโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว โดยสาธิตการทำอาชีพเสริมสำหรับแม่นะฮะและนิทรรศการเกษตรสมบูรณ์เพิ่มพูนสุขภาพแม่ลูกพร้อมทั้งให้บริการคลินิกเกษตรต่างๆอีกมากมายครับท่านผู้ชมอาทิเช่นนะครับคลินิกพืชนะครับคลินิกดินคลินิกปศุสัตว์คลินิกประมงคลินิกข้าวคลินิกเศรษฐกิจพอเพียงคลินิกฝึกอาชีพนะครับแล้วก็คลินิกส่งเสริมจากส่วนราชการและเอกชนหลายหน่วยงานทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมสาธิตอาหารเพื่อสุขภาพนะครับและจำหน่ายสินค้าธงฟ้าของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแล้วก็แจกต้นกล้าพันไม้อีกด้วยครับ